แต่แต่ต้องบอกว่าโดยโดยโดยภาพของ GPSC เราเนี่ยเราเราแนะนำแค่ถือนะถ้าเกิดเขาเคลียร์ตัวโรงไฟฟ้าตัว Gecko One แล้วมันกลับมา operate ได้เป็นปกตินะผมเชื่อว่ากำไรของเขาเนี่ยจะพลิกกลับมาดีมาก
รบกวนคุณออฟตัดสินใจนะครับว่าจะพูดถึงตัว GPSC จะพูดถึงตัวราชกรุ๊ปหรือจะเป็น เอ็กโก ผลิตไฟฟ้า คุณออฟให้ความกรุณาช่วยเลือกหน่อยครับ
โอเคถ้าเกิดถ้าเกิดคนถามเยอะอันนี้ต้องบอกว่าคนถามเยอะก็คือตัว GPSC ดีกว่าเนอะ
ใช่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 
อ่าเพราะว่า GPSC แต่แต่แต่ต้องบอกว่าโดยโดยโดยภาพของ GPSC เราเนี่ยเราเราแนะนำแค่ถือนะ target เจ็ดสิบบาทจริงๆ
อืม
GPSC กับภาพ บี กริมเนี่ยมันมันไม่ได้ต่างกันมากคุณเป็นคุณเป็น เอส พี พี เหมือนกันคุณขายให้กับลูกค้าอุตสาหกรรมเหมือนกัน GPSC เนี่ยเอ่อต้องบอกว่าในช่วงไตรมาสสี่เนี่ยเขาก็โดนไปเยอะมากเลยเพราะว่าราคาค่าแก๊สเขาขึ้นอยู่เจ้าเดียวนะครับ
อืม
แถมต้องบอกว่าเขามีโอ้โหความเหนื่อยของเขานี่คือตัวลูกค้าของเขาเนี่ยมันมี maintenance เนี่ยเยอะไม่ว่าจะเป็นตัวไทยออยล์ ไอ บี ซี เนี่ย maintenance ไตรมาสสี่ทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีขาดทุนจากการดำเนินงานเนี่ยในช่วงไตรมาสสี่นะครับแต่ว่า
อืม
เอ่อต้องบอกว่าเอาลุคของเขาเนี่ยผมมองว่ายังไงก็ดีขึ้นนะช่วงไตรมาสแรกเนี่ยมันก็คงพลิกจากขาดทุนมาเป็นกำไรได้ในฝั่งของ
อืม
operation แหละนะครับเพียงแต่ว่าไอ้สิ่งที่เรายังกังวลอยู่เนี่ยก็คือตัวโรงไฟฟ้า Gecko One ซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าถ่านหินของเขาเนี่ยวันนั้นเขามาจาก knowledge sharing เหมือนกันก็คือตั้งแต่เขา acquire มาทาง Glow เนี่ยโรงไฟฟ้าโรงนี้ก็เรียกว่ามีปัญหามาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดเขาเคลียร์ตัวโรงไฟฟ้าตัว Gecko One แล้วมันกลับมา operate ได้เป็นปกตินะผมเชื่อว่ากำไรของเขาเนี่ยจะพลิกกลับมาดีมากนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้คือไม่ใช่ว่าเราบอกว่ามันไม่ดีแต่ว่าเราบอกว่ากำไรมันจะฟื้นตัวแต่ค่อยๆฟื้นตัวอย่างช้าๆเพราะว่าอย่างช่วงช่วงไตรมาสแรกเนี่ยแม้ว่าจะเป็น
อืม อืม
high season แต่ว่า Gecko One เนี่ยเขายังมี maintenance อยู่อีกประมาณสักห้าสิบกว่าวัน
ครับ
นะครับก็เป็น overhang
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ดีแต่ว่ากำไรโตช้าไม่ทันใจคุณอ๊อฟใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับต้องบอกต้องบอกว่ามันมันไตรมาสแรกเนี่ยถ้าเกิดเทียบกับ บี กริมเทียบกับเกาเนี่ยเกาเกานี่ชัวร์ของเขาอยู่แล้วเพราะเขา long term ด้วย
ครับ
นะครับแต่ว่า GPSC เนี่ยเขายังมีมีมีประเด็นให้ให้ต้อง concern นิดนึงดีกว่า
เรื่องไหนครับ
เรื่องเรื่องตัว Gecko One เนี่ยแหละครับ
อ๋อโอเคนะครับเป็นตัวที่แบบทำให้คุณอ๊อฟต้องต้องต้องตัดคะแนนลงนะก็เลย
ใช่
แนะนำแค่ถือ GPSC แล้วให้เป้าพื้นฐานปลายปีเพียงเจ็ดสิบบาทแต่แต่ออกตัวว่าไม่ใช่เขาไม่ดีเพียงแต่ว่ากำไรอาจจะโตช้าไปนิดนึงถ้าเทียบกับเพื่อนๆในกลุ่มซึ่งคุณอ๊อฟชอบมากกว่านะครับ Money Plus Online ศูนย์หนึ่งสอง นะครับ Top ไฟว์ Bank หุ้นธนาคารสู่ความมั่งคั่งนะครับ
ก็ชัดเจนนะว่าเวลาเราจะรู้จักว่าเขาเป็นใครเนี่ยเราต้องรู้ว่าเขาทำธุรกิจกับใคร สินเชื่อใช่ไหมครับก็โตเรื่อยๆนะโตเรื่อยๆแต่สินเชื่อที่กังวลเรื่องของตัว เอ็น พี แอล ไม่ว่าสินเชื่อรายย่อยหรือ เอส เอ็ม อี เนี่ยเขามีน้อยสินเชื่อเนี่ยก็ก็เป็นเทรนด์ที่ปรับตัวดีขึ้นนะครับปี สองสิบเนี่ยอาจจะสูงขึ้นหน่อยเพราะเป็นปีที่ควบรวมเพอร์มาต้านะครับเพอร์มาต้าก็คือธนาคารพาณิชย์ที่อินโดนีเซียซึ่งซึ่งพอมารวมกันปุ๊บก็ต้อง
อืม
consolidate งบเข้ามาก็เลยทำให้สินเชื่อยกตัวขึ้นสูงนิดนึงนะครับเป็นแล้วก็แล้วก็ค่อยๆปรับสูงเพิ่มขึ้นสังเกตไหมครับตั้งแต่โควิดเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะสินเชื่อก็เติบโตได้ในทิศทางที่โอเคเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็ก็เป็นบอกว่าเขาทำมาหากินกับใครเขาปล่อยเชื่อกับใครเราไปดูว่า ลูกหนี้ของเขาเนี่ยป่วยไหม อ่าป่วยไหมถ้าไม่ป่วยก็โอเคก็รับรู้รายได้จากการคิดดอกเบี้ยไปเรื่อยๆนะครับ